โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมด้วยกันครับวันนี้ผมภูมิจะเพ AraFamily ครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมถังซาน สาม ดี เช่นเคยนะครับก็สำหรับวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมารีวิวในส่วนตัวของกิจกรรมร้านค้าลึกลับแบบเต็มๆในตัวเกมของเราเลยนะครับว่ากิจกรรมนี้เนี่ยมันแตกต่างจากครั้งก่อนๆอย่างไงซึ่งตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดว่าเอ๊ะมันแตกต่างจากครั้งก่อนหรือเปล่านะครับแต่ว่าคราวนี้เนี่ยพอมาดูดีๆเนี่ยเออกิจกรรมครั้งนี้เนี่ยมันก็แตกต่างจากครั้งก่อนๆเหมือนกันก็คือปกติเนี่ยสำหรับในส่วนตัวของสายฟรีเนี่ยมันจะไม่สามารถฟาร์มในส่วนตัวของเหรียญหยกชาได้ใช่ไหมครับนะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเราสามารถฟาร์มได้ใช่ไหมแล้วก็สามารถฟาร์มได้เนี่ยวันละสามร้อยแสดงว่าสายฟรีเนี่ยสามารถหาเหรียญหยกเนี่ยได้แบบฟรีๆโดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้เพชรเลยใช่ไหมครับเดี๋ยวมันเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับโอเคก่อนที่เราจะไปดูแล้วกันนะครับผมขอแนะนำเนาะบริษัท Power Pay เป็นบริษัทรับเติมเกมถูกการเติมเองแน่นอนแล้วก็บริษัทเขาเนี่ยเชื่อถือได้แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาด้วยกันแล้วทั้งหมดหกปีนะครับแล้วก็บริษัทเขารับเติมในส่วนตัวของเกมถังซาน สาม ดี และรวมไปถึงเกม Ragnarok Tactics ทู ด้วยนะครับแล้วก็บริษัทเขาเปิดทำการทุกวันไม่มีหยุดตรา สิบโมงเช้าเย็นถึงตีสองครึ่งเลยนะครับโอเคมา หลักๆแล้วเนี่ยให้เราคลิกไปที่ร้านค้ามอลล์นะครับแล้วก็กดไปในส่วนตัวของร้านค้าปริศนาตรงนี้นะครับแล้วก็กดไปที่แลกเปลี่ยนอ่าของรางวัลเนี่ยผมได้รีวิวไปหมดแล้วเนาะตอนแรกเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะของมันแบบก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่พอมาดูจริงเนี่ยไอตัวนี้ครับกระดูกวิญญาณส่วนนอกตัวนี้เนี่ยเราสามารถซื้อได้สูงสุดแค่สี่อันแล้วก็กระดูกวิญญาณอันนี้เนี่ยมันเป็นคนละอันกับในส่วนตัวของกระดูกวิญญาณปู่พิษหรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจนะนี่นะหลักๆเลยคือมันน่าจะเป็นกระดูกวิญญาณส่วนนอกแบบพิเศษอีกแบบหนึ่งหรือเปล่านะครับมันเลยค่อนข้างแบบดีนะครับมาเรียกได้ว่าเป็นของดีเลยแหละแต่ปัญหาคือคราวนี้นะครับปกติแล้วเนี่ยในส่วนตัวของอ่าหยกตรงนี้เนี่ยหยกอ่าหยกฟ้าเนี่ยนะครับแต้มตรงนี้เนี่ยนะปกติถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเราจะไม่สามารถฟาร์มหาได้ในเกมใช่ไหมครับแต่คราวนี้เนี่ยเหมือนเขาเปลี่ยนใหม่อ่าครั้งที่หนึ่งเนี่ยที่มันเป็นสีเขียวครั้งที่สองที่มันเป็นสีม่วงเนี่ยนะครับมันไม่สามารถฟาร์มหาได้ในเกมใช่ไหมแต่คราวนี้เขาเปลี่ยนใหม่นะครับสามารถฟาร์มหาได้วันละสามร้อยเหรียญอ่าสามารถฟาร์มหาได้วันละสามร้อยเหรียญจากกิจกรรมรายวันนะครับอ่าโลกประกาศจับนะครับป่าสนธยานะครับสำรวจรังอสูรเส้นทางโต้หลัวเนี่ยก็คือฟาร์ม dungeon แบบปกตินะอะไรก็ตามเนี่ยนะครับเป็นการฟาร์ม dungeon แบบปกติเนี่ยได้หมดเนาะอ่าป่าชิงโตนะฮะป่าล่าวิญญาณโรงเรียนฝึกฝนนะครับก็คือฟาร์มหนังสือ อี เอ็กซ์ พี เนาะอ่าประกาศจับสนามรบก็คืออ่าไอตัวอ่าฟาร์มกระดูกส่วนนอกใช่ไหมนะครับตัวนี้เนี่ยแล้วก็ฝึกฝนอ่าเกิงชินเนี่ยก็คืออ่าไอตัวฟาร์ม ฟาร์มของเอาไปอัพในส่วนของอาวุธลับใช่ไหมครับหลักๆคือฟาร์มอะไรก็ได้ในเกมนะครับนะมันจะได้แต้มตัวนี้มาซึ่งมันสามารถ stack ได้วันละสามร้อยสูงสุดอะไรประมาณนี้นะแล้วก็ระยะเวลาเนี่ยนะครับระยะเวลาเนี่ยอยู่ทั้งหมดสิบวันนะตอนนี้สังเกตนะครับว่ามันเหลือเก้าวันกับอีกยี่สิบสามชั่วโมงแสดงว่าหลักๆแล้วเนี่ยเราสามารถฟาร์มหาแต้มตัวนี้เนี่ยได้วันละสามร้อยเนี่ยถ้ารวมกันสิบวันเนี่ยเราสามารถมีแต้มตัวนี้ได้สูงสุดที่ สามพัน แต้มแสดงว่าเราอาจจะสามารถซื้อพวกนี้ได้ก็ได้อ่าถ้าเราไม่ใช่แบบสายเติมเยอะอะไรประมาณนี้ แล้วก็ร้านค้าเพชรเนี่ยครั้งนี้แปลกครับไม่มีให้แลกร้านค้าเพชรจริงๆว่ะตอนแรกผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่มีให้แลกหรอตรงนั้นเนี่ยเพราะว่ามันไม่มีบอกให้แลกใช่ไหมครับมันมีเฉพาะโปรโมชั่นเติมเงินครับโปรโมชั่นเติมเงินสิบเก้าบาทเนี่ยได้ไอ้นี้อ่าหนึ่งร้อยชิ้นโปรโมชั่นเติมเงินเก้าสิบบาทได้ตัวเนี้ยสามร้อยชิ้นซึ่งคุ้มนะมันได้ในส่วนตัวของไส้กรอกอ่าไอตัวไส้กรอกเห็ดบินมาด้วยนะครับตรงนี้เนาะแล้วก็มีในราคาเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับตรงนี้เนี่ยได้อันนี้เก้าร้อยชิ้นนะแล้วก็ราคาสองอ่า สองพันสามร้อย บาทได้ตัวนี้ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปด ชิ้นนั่นเองนะครับนี่ได้หยกฟ้าได้หยกฟ้าเนี่ยประมาณนี้เลยนะหลักๆเนี่ยมันจะมีหลายแพ็กเกจนะสังเกตว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นแพ็กเกจที่หนึ่งใช่ไหมมันยังไม่มีแพ็กเกจที่สอง สามนะมันจะมาเป็นตัวนี้เลยเป็นแพ็กเกจที่สี่อ่าแล้วก็แพ็กเกจที่ห้าใช่ไหมแล้วก็แพ็กเกจที่หกยังไม่มีอันนี้คือแพ็กเกจที่เจ็ดเลยนะครับนี่แล้วก็ตัวนี้เนี่ยคือแพ็กเกจที่เก้านะประมาณนี้หลักๆเลยมันจะมีแค่แพ็กเกจที่หนึ่งแพ็กเกจที่อ่าสี่แพ็กเกจที่เจ็ดแล้วก็แพ็กเกจที่เก้าแสดงว่าถ้าเราซื้อพวกนี้เนี่ยมันจะปลดล็อกแพ็กเกจที่สองแพ็กเกจที่สามอ่าแพ็กเกจที่สี่ตัวนี้ใช่ไหมถ้าเราซื้อตัวนี้อีกมันก็จะปลดล็อกแพ็กเกจที่ห้าแพ็กเกจที่หกแล้วก็แพ็กเกจที่เจ็ดใช่ไหมพอเราซื้อแพ็กเกจที่เจ็ดปุ๊บมันก็จะปลดล็อกแพ็กเกจที่แปดใช่ไหมอ่าอันนี้เป็นแพ็กเกจที่เก้าเนี่ยมันก็จะมีแพ็กเกจที่สิบอีกทีหนึ่งอะไรหลักๆแล้วจะเป็นประมาณนี้นะครับส่วนตัวผมก็เลยรู้สึกว่าเออของครั้งนี้เนี่ยสายฟรีสามารถ ฟาร์มหาได้เนี่ยก็ค่อนข้างโอเคนะแต่ต้องลองคำนวณดีๆครับว่าเราเนี่ยถ้าเราฟาร์มได้วันละสามร้อยเนี่ยรวมทั้งหมดเนี่ยมี สามพัน แต้มเนี่ยมันน่าจะพอแลกตัวนี้ไหมผมว่าน่าจะพอนะน่าจะพอแลกอยู่นะครับเพื่อนๆลองมาคำนวณดูได้นะเพราะว่ามันใช้ของมาเยอะอันนี้เนี่ยเราต้องใช้หกสิบแปดแต้มใช่ไหมอันนี้เราต้องใช้ไปแล้วสองร้อยแต้มใช่ไหมตัวนี้เนี่ยเราต้องใช้ไปแล้วแปดสิบแต้มไอ้แปดร้อยแต้มใช่ไหมครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเราต้องใช้ไปแล้ว หนึ่งพันแปดร้อย แต้มถึงจะสามารถซื้อตัวนี้ได้แสดงว่าเราเนี่ยน่าจะมีไม่พอว่ะไม่พอว่ะเพราะว่ามันต้องใช้ไปก่อน หนึ่งพันแปดร้อย แต้มใช่ไหมถึงจะสามารถซื้อพวกนี้ได้อะแสดงว่าเราเนี่ยนะครับมี สามพัน แต้มใช่ไหมมันไม่พอซื้อตัวนี้นะแสดงว่าน่าจะต้องเติมเพิ่มสักเก้าสิบเก้าบาทอะไรประมาณนี้หรือไม่ก็เติมแพ็กเกจรายวันอ่าสิบเก้าบาทอะไรประมาณนี้มันน่าจะพอนะเพราะว่าถ้าเราใช้ไป หนึ่งพันแปดร้อย ใช่ไหมแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันต้องการ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด แต้มเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ เอ่อประมาณ สามพัน กว่าๆเออมันจะอยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่าๆใช่ไหมเออสามพันหกร้อย อะไรประมาณเนี้ยคือคือมันจะไม่พอปะใช่ไหมเออมันจะอยู่ที่ สามพันหกร้อย อ่ะมันจะไม่พอเออเออเออไม่พอครับสายฟรีน่าจะซื้อตัวนี้ไม่ได้นะแสดงว่าน่าจะต้องเติมอ่าน่าจะต้องเติมแพ็กเกจสิบเก้า บาท หรือไม่ก็ เก้าสิบเก้า บาทอะไรประมาณเนี้ยมันถึงจะพอให้เราซื้อในส่วนตัวของไอ้ตัวเนี้ยนะครับกระดูกวิญญาณอ่าส่วนนอกแบบพิเศษเนี่ยตัวนี้ได้นะครับหลักๆแล้วจะประมาณนี้แล้วกันนะก็สำหรับใครที่ชอบนะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อแรงใจด้วยกันครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ